เอาละเว้ย Mazda EZ60 นะ SUV ไฟฟ้า คว้ารางวัล 10 อันดับรถที่มีความปลอดภัย และเรื่องของนวัตกรรมวัสดุที่ดีเยี่ยม เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เป็นเจ้าของรถไฟฟ้าและรถอื่นได้ง่ายๆ ที่สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่าย รถสภาพดี พร้อมใช้งานได้ทันที ช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาทางศูนย์เทคโนโลยียานยนต์ของจีนได้มีการแข่งขันทดสอบความปลอดภัย และเรื่องนวัตกรรมโครงสร้างวัสดุ ซึ่งทาง Mazda ก็ติด 1 ใน 10 รถที่ปลอดภัยที่สุด โดยเฉพาะเจ้าตัว Mazda EZ60 ที่เป็น SUV ไฟฟ้าตัวใหม่ออกมานะครับ ซึ่งรายละเอียดการทดสอบเรียกว่าสุดโหดจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบถูกชนด้วยความเร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การทดสอบพลิกคว่ำจากความสูง 35 เมตร การจมน้ำ 30 นาทีหลังการชน โดยผลลัพธ์ก็จะดูว่าสภาพความสมบูรณ์ของห้องโดยสารเนี่ยจะต้องยังคงความสมบูรณ์ไว้อยู่ ระบบยับยั้งและถุงลมทำงานได้ปกติ และแบตเตอรี่ยังคงเสถียรโดยไม่เกิดการลัดวงจรหรือเกิดเพลิงไหม้ สิ่งที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้ Mazda EZ60 ได้รับรางวัลเรื่องของความปลอดภัยนะก็คือเรื่องเทคโนโลยีวัสดุศาสตร์ในห้องโดยสารมีการผสมผสานวัสดุหลากชนิดเพื่อให้ได้ความแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเหล็ก high tensile ซึ่งทนความแข็งแรงได้ถึง 2,000 เมกะพาสคาลใช้ส่วนผสมถึง 86.5%หรือการเสริมกันชนด้านหน้า 4 ชั้น เสา B อีก 5 ชั้น รวมทั้งการใช้อลลอย ซึ่งต้องบอกว่าป้องกันสนิม และทดสอบการกัดกร่อนถึง 3,000 ชั่วโมงสำหรับเจ้าตัว Mazda EZ60 SUV ไฟฟ้าตัวนี้นะเป็นความร่วมมือระหว่าง Mazda และฉางอันนะในการสร้างรถ SUV ไฟฟ้าตัวนี้ขึ้นมา นับว่าเจ้าตัวนี้ทำออกมาได้ถูกตลาดจริง ๆ นะ เพราะในจีนมียอดจองมากถึง 38,000 คันในประเทศจีน และกำลังเตรียมส่งมอบรออยู่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันว่าประเทศไทยจะเข้ามาไหมแต่คิดว่าน่าจะเข้ามา ราคาจะเป็นเท่าไหร่มาติดตามดูกัน